โหลโหลครับ รหัสผมโดนแฮ็กนะครับ ตอนแรกภาพพื้นหลังไม่ใช่เป็นลายนี้นะครับ และชุดก็ไม่ใช่ชุดนี้ด้วย คลิปนี้ผมจะไม่ใส่เอฟเฟกต์เสียงนะครับ เพชรผมหายด้วยนะเนี่ย จาก สี่ร้อย กว่าเพชร ตอนนี้เหลือ เก้า เพชรได้ไงผมไม่รู้นะครับ อันนี้เหลือสอง อันนี้เหลือสองด้วยนะครับ อันนี้หายหมด อันนี้มีคนสุ่มของผมไปสี่ใบนะครับ ผมจำได้ อันนี้ตอนแรกมีอยู่หกสิบกว่าใบ มีคนสุ่มไปหมดเลย แล้วก็อันนี้เมื่อกี้ใครเล่นอันนี้ผมไม่แน่ใจนะครับ สี่นาทีก่อน แล้วก็สิบสามนาทีก่อน อันนี้ผมไม่ได้เล่นเลยนะครับ ใครมันแฮ็กรหัสผมเล่นป่ะเนี่ย แล้วก็ชุดนี้ด้วยนะน่ะ หินแปลงร่างผมก็หายนะน่ะ โอ้หายทุกอย่างเลยครับ อันนี้ของผมก็หายหินแปลงร่าง เดี๋ยวดูห้องแต่งตัวก่อน โอ้กล่องก็หายหมดเลยครับ หายหมดทุกอย่างเลยนะครับ บัตรเลเวลแปดก็หาย ตัวละคร ตัวละครน่าจะไม่มีอะไรเปลี่ยนนะครับ มาดู skin ปืนก่อนนะครับ ว่ามีอะไรหาย เอ้ยนี่ไงหายจริงด้วย ตอนแรกผมได้แค่นี้วันเดียวนะครับ เหลือวันเดียว ตอนนี้มีอยู่ เท่าไหร่เนี่ย ดูดิครับ มันสุ่มนี่ด้วย แล้วก็อันนี้ ได้นี่กับนี่นะครับ เฮ้ย สกาชมพูผมก็ได้นะ ได้มาเจ็ดวัน อันนี้แปดวัน อันนี้ใครสุ่มให้ผมไม่แน่ใจนะ นี่ก็หายนี่ โอ้โห อันนี้จริงๆผมไม่มีนะครับ ใส่ไปก่อน นี่ก็หาย โห มันสุ่มจนโห ไม่มีอะไรเหลือเลยสักอันอะเพชรผมหายเกลี้ยงเลย เนี่ย แล้วก็มีคนมาเปลี่ยนกระเป๋าผมด้วย กล่องศพก็เหมือนกันมีคนมาเปลี่ยน อาหารสัตว์เลี้ยงจริงๆผมไม่มีนะ แต่อันนี้ได้มาจากไหนผมไม่แน่ใจนะครับ แต่ที่แน่ๆน่าจะมีคนเข้ารหัสผมมา ที่ผมรู้ว่ามีคนแฮ็กรหัสนี่ไม่ใช่อะไรนะ ชุดผมก็โดนเปลี่ยน สกินปืนก็เพิ่มมา กล่องก็หายอีก กล่องสกินปืนหายเกลี้ยง ตอนแรกผมไม่ได้ใส่ชุดนี้นะครับ และอีกเรื่องหนึ่ง เล่นรหัสผมไม่พอ เอารหัสผมแรงตกด้วย บัตรสร้างห้องก็หายด้วย เออ เสียงเกมก็เปิดสุดด้วย พอรู้ว่าโดนแฮ็กรหัสก็ ควรขายรหัสนี้ทิ้งดีกว่านะเนี่ย แล้วผมจะลองกลับลองเปลี่ยนทุกอย่างหมดเลยนะครับ ปกติภาพพื้นหลังผมใช้อันนี้ รูปใช้รูปนี้ สม เขาเรียกว่าอะไรอะ กล่องดวงใจ อันนี้ครับ แต่เขาเปลี่ยนเป็นอันนี้ กระเป๋าตอนแรกเขาเปลี่ยน เปลี่ยนไปใช้อันนี้นะครับ แต่จริงๆคือ ผมใช้อันนี้ ร่มชูชีพเหมือนเดิมนะครับ น่าจะไม่โดนเปลี่ยน อันนี้ก็เหมือนเดิมไม่โดนเปลี่ยน แต่ผมสังหรณ์อยู่ว่าใครเปลี่ยน ใครเอาสกินเปิดกล่อง ผมกะว่าเจ้ากล่องนี้แจกคนดูนะครับ อันนี้จริงๆผมก็ไม่ได้สุ่ม สกาตอนแรกมีแค่พวกนี้แต่อันนี้กับอันนี้มันมาจากไหนผมไม่ทราบนะครับ มันมีคนเปิดกล่อง ผมไว้เล่นกับแคน พี พี แซด แต่พอเห็นอย่างนี้แล้ว ไม่ไหวนะครับ สุ่มตามใจชอบ ผมว่าไอ้พวกแฮ็กรหัสน่าจะเป็นพวกเด็กกระโปรงอะ แต่ผมสงสัยอย่างหนึ่งว่า ทำไมเพชรมันหมดเร็วมาก ผมกะว่าจะเก็บเพชรเพื่อจะสุ่มอันนี้ เออ แล้วอีกอย่างหนึ่ง แป๊บนึงนะ เนี่ย เซตเนี้ยมันมาจากไหน เพราะผมก็ไม่เคยสุ่มด้วยนะอันเนี้ย เซตนี้นะครับ เห็นรหัสโดนแฮ็กแล้วกุ้มเลย อีกอย่างนึงคนนี้เข้ามาจากไหนผมไม่มีคนนี้เป็นเพื่อนด้วย ไม่เด็กกระโปกก็คนนะแฮ็ก เพราะคนนี้เขารู้ รหัสผม การเล่นล่าสุด พี ดี เขากดเพิ่มเพื่อนด้วย พี ดี คนไหนครับ คนไหนอ่ะ อ๋อนี่ไงคนเนี้ย ผมสงสัยคนนี้เขาน่าจะแฮ็กหรือเปล่า งั้นผมไปดีกว่า